ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงโชคลาภของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ โชคลาภของคุณวันนี้มีไหมนะคะ โชคลาภก็มีนะคะ โชคลาภมีแต่หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าไปขอโชคขอลาภขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ก็อย่าลืมนะคะ เมื่อได้แล้วก็อย่าลืมทำตามสัญญาด้วยนะคะ หลายๆคนลืมนะคะ ลืมพอได้แล้วกลับลืมนะคะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ใครที่ไปขอโชคขอลาภขออขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระบรมรูปทรงม้าพระพระเจ้าตากสินนะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภนะคะ หรือใครหลายคนไปขอกุมารหรือตะไคร่นะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเข้ามา สื่อนำโชคของคุณวันนี้ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีฟ้า สีเขียว สีแดง ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ